ซื้อทันซื้อ ยูกิไหทองคำ ล้วงไห พุ่มพวงดวงจันทร์ โค้งสุดท้ายก่อนหวยออก มาถึงแล้วกับงานครบรอบ 31 ปีการเสียชีวิตราชินีวงการเพลงลูกทุ่งอย่างพุ่มพวงดวงจันทร์ ในวันที่ 13 มิถุนายน 66 ซึ่งงานจัดระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 มิถุนายน 2561 รวม 7 วัน 7 คืน ท่ามกลางเหล่าบรรดาศิลปินคนดังที่แห่เข้าไปกราบไหว้และล้วงไหเพื่อเสี่ยงโชค อาทิ เช่น ไฮอาภาพร ตัวแม่หวยนั้นก็ไม่พลาดเขย่าไหครบรอบ 31 ปี พุ่มพวงดวงจันทร์โยนให้มา 3 ตัวเต็มๆ โดยเธอนั้นได้เขย่าไหแต่แล้วลูกปิงปองก็กระเด้งออกนอกไห ซึ่งเธอนั้นระบุข้อความว่า มาแล้วจ้าพี่พึ่งโยนให้ 3 ตัวเต็มๆ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอาภา เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอาภาพรนครสวรรค์ ซึ่งเลขที่ได้ก็คือ 069 และล่าสุดรีบซื้อก่อนหวยออกโค้งสุดท้าย ยูกิไหทองคำ นักร้องสาวลูกครึ่งญี่ปุ่นนั้นได้ล้วงไห พุ่มพวงดวงจันทร์ในงานครบรอบ 31 ปี โดยยูกิเพ็ญผกา นั้นก็ได้ไปขึ้นเวทีร้องเพลงรำลึกถึงราชินีลูกทุ่ง การทศนะ อีกทั้งงานนี้ทั้งคู่ก็ได้ล้วงหยิบเลขออกมา ซึ่งยูกิเพ็ญผกาล้วงไหได้เลข 661 ขณะที่หนุ่มการทศนะก็ล้วงไหได้เลข 676